พระธรรมมีคา บทที่สอง วิบัติแก่บรรดาผู้ที่วางแผนชั่วร้าย บรรดาผู้ที่คิดอุบายชั่วร้ายขณะนอนอยู่บนเตียง ครั้นรุ่งเช้าก็ดำเนินการตามแผนนั้น เพราะอยู่ในอำนาจที่เขาจะทำได้ เขาโลภอยากได้ที่ดินก็ยึดเอา อยากได้บ้านก็ริบไป เขาโกงบ้าน โกงมรดกของเพื่อนมนุษย์ ฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เรากำลังวางแผนนำภัยพิบัติมาให้แก่คนพวกนี้ ซึ่งพวกเจ้าไม่มีทางเอาตัวรอดไปได้เลย พวกเจ้าจะไม่เดินอย่างหยิ่งทะนงอีกต่อไป เพราะมันจะเป็นวาระแห่งความพินาศ ในวันนั้นผู้คนจะเยาะเย้ยพวกเจ้า เขาจะถากถางพวกเจ้าด้วยเพลงโศกบทนี้ว่า เราย่อยยับป่นปี้ข้าวของในกรรมสิทธิ์ของพี่น้องร่วมชาติถูกยึดไปแบ่งกัน พระองค์ทรงริบไปจากเราแล้ว พระองค์ทรงมอบที่ดินของเราให้แก่บรรดาคนทรยศ ฉะนั้นพวกเจ้าจะไม่มีใครสักคนในชุมชนขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาจับสลากแบ่งดินแดน บรรดาผู้เผยพระวจนะของเขากล่าวว่า อย่าเผยพระวจนะ อย่าพยากรณ์เรื่องเหล่านี้ ความอัปยศอดสูจะมาไม่ถึงเรา พงพันยาโคบเอ๋ย ควรหรือที่จะพูดกันว่า พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้ากริ้วหรือ พระองค์ทรงกระทำสิ่งเหล่านี้หรือ ถ้อยคำของเราไม่ได้เป็นผลดีแก่บรรดาผู้ประพฤติอย่างชอบธรรมหรือ เมื่อไม่นานมานี้ประชากรของเราได้ลุกขึ้นเหมือนเป็นศัตรู พวกเจ้าริบเอาเสื้อคลุมอย่างดีจากผู้ที่ผ่านไปโดยไม่ระมัดระวัง เหมือนคนที่เพิ่งกลับมาจากการรบ พวกเจ้าขับไล่ผู้หญิงในหมู่ประชากรให้ออกไปจากบ้านอันผาสุกของเขา พวกเจ้าริบพรของเราไปจากลูกหลานของเขาตลอดกาล ลุกขึ้นไปให้พ้น เพราะนี่ไม่ใช่ที่พักของพวกเจ้า เนื่องจากมันเป็นมลทิน มันพังทลายเกินกว่าจะแก้ไข หากคนโกหกและคนหลอกลวงมาพูดว่า ข้าพเจ้าจะพยากรณ์ว่าท่านจะมีเหล้าองุ่นและเบียร์เหลือเฟือ เขาก็จะเป็นผู้พยากรณ์ที่ชนชาตินี้ต้องการ ยาโคบเอ๋ย เราจะรวบรวมเจ้าทั้งหมดอย่างแน่นอน เราจะรวบรวมชนหยิบมือที่เหลือของอิสราเอลกลับคืนมาอย่างแน่นอน เราจะพาพวกเขามาเหมือนแกะในคอก เหมือนฝูงสัตว์ในทุ่งหญ้า ที่นั่นจะคลาคล่ำด้วยผู้คน ผู้เบิกทางจะขึ้นหน้านำเขาไป พวกเขาจะผ่านออกไปทางประตู กษัตริย์ของเขาจะเสด็จขึ้นหน้าพวกเขา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำหน้าพวกเขาไป
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมมีคาบทที่สองนะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญปัญหาในชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดในข้อที่สิบเอ็ดครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า หากใครจะเที่ยวไปพูดลมๆแล้งๆ และพูดโกหกหลอกลวงว่าข้าจะเทศนาให้ท่านฟังเรื่องเหล้าองุ่นและเมรัย เราคงจะเป็นนักเทศสำหรับชนชาตินี้ พี่น้องครับ มีคำพูดคำพูดหนึ่งที่บอกบอกว่า คนได้ยินในสิ่งที่ตนเองอยากจะได้ยินเสมอ หรือคนชอบฟังนักเทศที่พูดตรงกับความคิดของเขา เหมือนที่สังคมอิสราเอลที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ ในช่วงก่อนที่ถูกอาณาจักรอัสซีเรียจะทำลาย เป็นสังคมที่เต็มไปด้วยการโกหก เป็นสังคมที่เต็มไปด้วยการคดโกง และการอยุติธรรม เมื่อสังคมโดยรวมเป็นอย่างนี้ ค่านิยมของสังคมเป็นอย่างนี้ แนวโน้มของสังคมเป็นอย่างนี้ คนในสังคมก็จะชอบฟังคำเผยพระวจนะในเรื่องที่ไร้สาระ ในเรื่องที่โกหกหลอกลวง ในเรื่องที่เป็นการตอบสนองความต้องการของตนเอง ในเรื่องที่เกี่ยวกับความสนุกสนาน ในเรื่องในแง่บวก แต่เขาจะไม่ชอบฟังผู้เผยพระวจนะที่เผยพระวจนะให้เขากลับใจใหม่จากความบาป เขาจะไม่ชอบถ้าใครก็ตามมาเผยพระวจนะให้กับเขา และบอกว่าเขากำลังทำความบาปอยู่และเขาต้องกลับใจ อันนี้คนอิสราเอลในสมัยนั้นจะไม่ชอบมาก พวกเขาเลือกฟังเฉพาะผู้เผยพระวจนะที่พูดในสิ่งที่ถูกใจ เหมือนกันเลยครับกับคนในสมัยนี้ผ่านมาแล้ว สองพัน ปี แต่ก็ยังทำเหมือนกัน คริสเตียนหลายคนในสมัยนี้เลือกฟังนักเทศน์ ที่ตัวเองชอบ ทาง YouTube เขาเปลี่ยนจากการนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรที่เราได้พูดกันเมื่อวานนี้ไปเป็นการนมัสการพระเจ้าออนไลน์ และเขาไม่ฟัง นักเทศน์หรือผู้นำในคริสตจักรที่เขาเป็นสมาชิกอยู่ เทศนาให้เขาฟัง ทุกสัปดาห์แต่เขาจะเลือก ฟังนักเทศน์ ใน YouTube ที่พูดถูกใจเขา ทำให้เขาได้รับข้อคิดได้รับประโยชน์แม้นว่า จะไม่พูดถึงความผิดความบาป จะไม่พูดถึงการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ จะไม่พูดถึงชีวิตที่เสียสละที่จะรับใช้พระเจ้าเลยก็ตาม ถ้ามันพูดในสิ่งที่เขาอยากฟัง เขาจะชอบฟัง เหมือนที่ นักเทศน์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโบสถ์มีหลายหมื่นคน แล้วก็เทศนา ให้กับคนฟังโดยพูด แต่ในเรื่องของความคิดในแง่บวก การดำเนินชีวิตที่จะประสบความสำเร็จการ พูดในแง่บวกอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่เคยพูด เรื่องการทนทุกข์เพื่อพระคริสต์ ไม่เคยพูดเรื่องการเป็นสาวกของพระองค์จะต้องปฏิเสธตนเองรับการเข็นแบกเดินตามพระองค์ไป ไม่เคยพูดถึงเรื่องการรับใช้การไปทำ mission การไปทำพันธกิจแต่พูดถึงว่าเราจะประสบความสำเร็จในครอบครัว ในหน้าที่การงานการเงินสูงสุดได้อย่างไรพูดและทำให้คนฟังหลายหมื่นคน สบายใจและติดตามและไปนมัสการพระเจ้าทุกสัปดาห์เพียงเพื่อจะได้ยินคำพูดอย่างนั้น ซึ่ง นี่ไม่ใช่พระกิตติคุณ สมบูรณ์ ของพระเจ้าแต่นี่เป็นพระกิตติคุณที่ทำให้เรารู้สึก ดีเท่านั้น พระวจนะของพระเจ้าหรือพระวจนะของพระเจ้านั้น ไม่ได้ให้ความรู้สึกดีแต่เพียงอย่างเดียว ไม่ได้เป็นเหมือนน้ำผึ้งที่ให้รสชาติที่หอมหวาน ให้กับผู้ฟังแต่เพียงอย่างเดียว บางครั้งพระวจนะของพระเจ้าเป็นเหมือนค้อนที่ทุบ เป็นเหมือนดาบสองคม ที่เชือดเฉือนเนื้อหนังของเรา ที่ จี้ในจุดที่เรากำลังทำผิดบาปและอ่อนแอและทำเราต้องกลับใจใหม่ ทำให้เราต้องเจ็บปวดแปรปราบเหมือนคนที่ฟัง เปโตรเทศนา และรู้สึก แปรปราบใจ ถามว่า เราจะต้องทำประการใด เปโตรว่าก็กลับใจใหม่เมื่อพระวจนะของพระเจ้า จี้ว่าเราทำอะไรผิดชี้ให้เราทำอะไรผิด การตอบสนองของเราเมื่อเรารู้สึกเจ็บปวด ที่ถูกเปิดโปงโดยพระเจ้า เราก็ต้องกลับใจใหม่อันเราจะเห็นว่าพระวจนะ บางครั้งก็ให้ความสุข ให้ความลื่นเลงให้ความหวานชื่นเหมือนน้ำผึ้งแต่บางครั้งพระวจนะก็ เหมือนกับดาบสองคม เหมือนกับค้อนเหมือนกับไฟ ดังนั้น จึงไม่ใช่ว่าเราต้องการจะฟังพระวจนะแบบไหน จึงไม่ใช่ว่าเราต้องการจะเลือกฟังนักเทศน์นะครับเดือนหนึ่งมี สี่ห้า สัปดาห์ ก็ช้อปปิ้ง นะครับนักเทศน์ ในช่องทาง YouTube อยากฟังเรื่องไหนก็ฟังถ้าไปฟังตอนต้นแล้วเป็นพูดในเรื่องที่เราไม่ชอบใจ พูดให้เราต้องปฏิเสธตัวเอง พูดแล้วต้องดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ พูดแล้วต้องรับใช้พระเจ้าก็เปลี่ยนช่อง หาช่องใหม่ นั่นไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าเราต้องการฟังเรื่องใดแต่ พระเจ้าต้องการให้เราฟังเรื่องใดต่างหาก บางเรื่องเราอาจจะไม่ชอบฟังเราอาจจะไม่อยากได้ยินแต่พระเจ้าอยากจะให้เราได้ยินพระเจ้าจึงใช้ผู้นำมาเทศนาเพื่อให้เราได้ยิน เรื่องนั้น และกลับใจใหม่ จากการที่เรากระทำความผิดในเรื่องนั้นๆสังคม เป็นอย่างไร คนในสังคมนั้นก็จะเป็นอย่างนั้น สังคมคนอิสราเอลชอบสนุกสนาน ชอบการโกหก ชอบความอยุติธรรม เขาก็จะชอบฟังนักเทศน์หรือนักสอนที่พูดอย่างนั้น ถ้าสังคมใดก็ตามเป็นสังคมที่ถูกต้องชอบธรรม คนในสังคมรักความยุติธรรม รักความถูกต้องไวต่อบาปไวต่อการกลับใจใหม่ คนในสังคมนั้นก็จะชอบฟังพระวจนะที่ถูกต้องไม่ใช่พระวจนะที่ถูกใจ หน้าที่ของผู้นำทุกคน หน้าที่ของนักเทศน์ทุกคนในคริสตจักรท้องถิ่นของท่าน มีหน้าที่เทศนาให้ถูกใจพระเจ้า ไม่ใช่เทศนาให้ถูกใจสมาชิก ความมั่นคงของท่าน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินถวายของสมาชิกที่ถูกใจคำเทศของท่าน แล้วก็ถวายสิบลดอย่างสม่ำเสมอ ความมั่นคง ในชีวิตในการรับใช้พระเจ้าของท่านอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าจะสนับสนุนท่าน พระเจ้าเป็นความมั่นคงของท่าน ดังนั้นท่านต้องเทศนาให้ถูกต้องตามหลักการของพระคัมภีร์ ผมก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเทศนาเรื่องความชื่นชมยินดี เรื่องความสุข เรื่องความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานไม่ได้เลย เพราะว่าพระเยซูก็บอกว่าพระองค์มาเพื่อเราทั้งหลายจะได้ชีวิตและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ไม่เพียงแต่ครบบริบูรณ์ในฝ่ายวิญญาณที่จะกลับไปมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าทางเดิม ไม่เพียงแต่ครบบริบูรณ์ในจิตใจที่เจ็บปวด จิตใจที่แตกสลายรับการเยียวยา แต่ยังครบบริบูรณ์ทางด้านกายภาพ ทางด้านร่างกาย ทางด้านอาชีพการงานการเงิน อันนี้ไม่ผิด พระเยซูมาเพื่อเราจะได้ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ ดังนั้นการเทศนาเรื่องที่จะมีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิด แต่เพียงแต่ต้อง balance ให้สมดุล จึงจะเรียกว่าพระกิตติคุณสมบูรณ์ ถ้าเราเทศไปด้านใดด้านหนึ่งมันก็จะไม่สมดุล ถ้าเราเทศเรื่องการรับใช้มากเกินไป แต่ไม่ดูแลความเป็นอยู่เรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องครอบครัวกับพระเจ้าเรื่องอะไรเลย มันก็ไม่สมดุล ถ้าเราเทศเรื่องความสำเร็จทางด้านการเงิน ความสะดวกสบาย การแต่งตัวสวยงาม และไม่รับใช้พระเจ้าอยู่เสมอ อันนี้ก็ไม่สมดุล หน้าที่ของผู้นำคริสตจักรก็คือจะต้องเทศทั้งหมด เพราะว่าสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกบอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า เมื่อพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ พระคัมภีร์เป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังนักเทศก็ต้องเทศทุกเรื่องที่อยู่ในพระคัมภีร์ เพราะทุกเรื่องที่อยู่ในพระคัมภีร์นั้นเป็นประโยชน์ นักเทศจะมาคิดเองไม่ได้ว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์ และเรื่องนี้ไม่เป็นประโยชน์ เพราะว่าพระคัมภีร์ทุกตอนเป็นประโยชน์ และรับการดลใจจากพระเจ้า เอาเป็นไหมครับ ให้เราทานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ที่วันนี้เราได้เรียนว่าเราจะต้องเทศนาพระวจนะของพระเจ้าให้ถูกใจพระเจ้า ไม่ใช่ให้ถูกใจสมาชิก นั่นคือในฐานะที่เราเทศนาพระคำของพระองค์ ขอให้เราเทศนาอย่างสมบูรณ์อย่างครบถ้วน และอธิษฐานเผื่อสมาชิกทุกคนที่จะฟังพระคำของพระเจ้า แม้นว่าบางครั้งพระคำนั้นจะเป็นเหมือนดาบสองคม พระคำจะเป็นเหมือนค้อนที่ทุบลงมา พระคำจะเป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่บางครั้งพระคำก็เป็นเหมือนน้ำผึ้งที่ชโลมจิตใจ ก็ขอให้เรารับทั้งสองด้านของคำเทศนา อย่าเราเลือกฟังแต่เฉพาะเรื่องที่เราถูกใจเท่านั้น แต่ต้องเลือกฟังทั้งที่ถูกใจและถูกต้องด้วย เราขอบพระคุณพระเจ้า อย่าให้สมาชิกเป็นคนที่ชอบคำเทศนา เลือกนักเทศ เลือกหัวข้อ แต่เขาให้เขารับทุกคำเทศนา ทุกข้อทุกตอนของพระคัมภีร์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีโอกาสอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วย พระคัมภีร์ในลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ พี่น้องครับถ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ ดังนั้นเมื่อเราออกคำสั่ง มันก็ต้องเชื่อฟังเราจริงไหมครับเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนืออะไรหรือใครเมื่อเราออกคำสั่งเขาก็ต้องเชื่อจึงเรียกว่ามีสิทธิอำนาจ วินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีแห่งฤทธิเดชถ้าพี่น้องเชื่อในสิ่งที่พี่น้องกำลังจะพูดต่อไปนี้จริงๆ พี่น้องก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือ โรคภัยไข้เจ็บและความ ผิดปกติทุกอย่างในทุกร่างกายที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ เราขอสั่งในนามพระเยซู ให้โรคภัยไข้เจ็บ ให้สิ่งแปลกปลอมให้ความผิดปกติจงออกไป จากทุกร่างกายเดี๋ยวนี้ ในนามพระเยซูอาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้ ถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่าน มี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปท่านจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่าน เมื่อฟังรายการมานาจานใหญ่วันนี้จบแล้วอย่าลืมนึกถึงเพื่อนบางคนที่ยังไม่ได้ฟังและส่งให้เขากดติดตาม ทุกวัน เก้าโมงเช้ายกเว้นวันอาทิตย์จะมีการถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊ก ของคริสตจักรถ้าคุณไม่มีเวลาฟังตอน เก้าโมงเช้าเขายังสามารถมาฟังย้อนหลังได้ในช่องทาง YouTube ตลอดเวลา พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน อาเมน อา เมน อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพง พันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข